สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่หน้าห้างเดอะมอลล์บางกะปินะทุกคนกำลังจะเดินไปที่นู่นตะวันนาบางกะปิ เดี๋ยววันนี้พาไปดูบรรยากาศล่าสุดที่ตะวันนาว่าจะเงียบจะกริบเหมือนที่เขาว่ากันหรือเปล่าเนาะ เราก็ไม่ได้เข้าไปนานแล้ว เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศล่าสุดกัน ไปเลยดีกว่าเนาะ ไปค่ะ นี่จะถึงแล้ว ตอนนี้ก็เป็นอากาศบรรยากาศช่วงเย็นๆเนาะ หลังเลิกงาน ข้างหน้าตลาดของกินเยอะแยะ มากมาย ข้างในนั้นก็จะกริบๆนิดนึง คนเยอะอยู่นะของกินข้างนอก เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในก่อนแล้วกันว่าจะเป็นยังไง แล้วเดี๋ยวตอนขากลับมาซื้อของกินข้างนอกกัน อ๋อถ้าซื้อเลยเดี๋ยวจะหิ้วหนัก อืมโซนนี้คนเยอะอยู่นะนี่ เสริมความงามทำลงทำเล็บ ได้อยู่ ก็ไม่ได้กริบนะ ร้านกาแฟหอมเชียว นี่เหรอข้างใน นี่ กระป๋องกระเป๋า เสื้อผงเสื้อผ้า ดูโซนด้านใน ก็มีของขายเยอะนะ อืม โซนมือถือ ไอทีเยอะแยะมากมาย ข้างในก็มีอีกนะข้างในนู้น มีหลายแถว อืม ก็ไม่ได้กริบนะ เนี่ยเขามีคนอยู่ ซื้อรองเท้ากันเยอะแยะเลย นี่ ร้อยห้าสิบเก้าบาท รองเท้ายักษ์ก็ยังอยู่ เบลอเลย เราเดินเข้าไปเรื่อยๆเนาะ ดูบรรยากาศข้างในด้วย เสื้อเชิ้ต ร้านกระเป๋า สองเก้าเก้า นู่นไอทีมือถือก็เยอะ ร้านนี้เราเคยซื้อเคส <laughs> น่ารัก หนึ่งร้อยบาททั้งร้าน ร้านนี้ก็ยังอยู่นะ อยู่มานานละ ร้อยเดียว อืม กระโปรงกระโปรงเดรสสวยๆ ดีงาม อันนี้มาวันธรรมดานะ ไม่ใช่เสาร์อาทิตย์ แต่ไม่รู้ว่าคลิปจะได้ลงวันไหน มีโซนเด็ก ข้างในก็มี ด้านหลังโซนร้อนก็มีของขาย ฝั่งนี้ กระจุกกระจิก อ๋อ ฝั่งนี้ร้านหายไปเยอะ แต่ก็ยังมีอยู่ รองเท้านี้เราก็เคยซื้อ อ๋อ น่าจะเป็นโซนนี้มั้งที่เขาว่ากริบ แต่ก็มีของขายอยู่แหละทุกคน เข้าไปดู เดี๋ยวเดินทะลุไปโซนร้อนข้างหลังด้วย เสื้อยืด ตะวันนาบางกะปิ แล้วก็มีเปิดกันทุกวันเนาะ ตรงนี้เดินเร็วนิดนึง ไปเร็วๆ เดี๋ยวไปดูโซนร้อน ของไม่อยู่ ถึงแล้ว น่ะ เห็นไหมด้านนอกก็มีของนะ แต่ตรงนี้ก็จะร้อนๆหน่อย เครื่องหนัง คอสเพลย์ ด้านหลัง ยาวไปนู่น มีทางเดินทะลุไปเดอะมอลล์บางกะปิด้วย ของเยอะอยู่ ใครว่ากริบ ก็ไม่ได้ขนาดนั้นนะ เห็นไหม โซนนวด ไปนู่นเลยหนู คอนแทคเลนส์ เครื่องสำอาง ข้างหลังเลี้ยวซ้ายไปทะลุเดอะมอลล์บางกะปิ สวยงาม เดรส สวยเนาะ นู่นทะลุออกเดอะมอลล์ กางเกงยีนส์ เดี๋ยว ออกไปหาของกินกันเนอะ ของนี้ก็ โซนร้อนโซนเย็นมีหมดมาเดินได้แล้วแต่ชอบเลย กว้างขวางเนาะ เอาไปหาของกินด้านหน้าดีกว่า นี่ด้านหน้าตลาดของกิน <laughs> สะดุดนิดนึงทุกคนเดี๋ยวไปดูว่าจะได้อะไรไปกินบ้างเนาะวันนี้เฮ้ยขนมข้าวเกรียบโรตีสายไหม ก็มีหายไปบ้างแต่ก็ยังอยู่เยอะ ไก่ต้มน้ำปลา ผลไม้ ทาโกะ ยำ แกง น้ำลำไย ก๋วยเตี๋ยวเรืออยู่ตรงนู้น อืม หม่าล่า ตรงไหนใครว่ากริบเนี่ย คนก็มีเดินอยู่ อืม ซูชิ
เมเดนเดินตัว
ช็อกโกไว้
น้ำผึ้งชาไทยชาเขียวชานมไต้หวันน้ำเฉาก๊วยสั่งได้
แซ่บอุบล คนเยอะมาก ไก่อบเป่งเชียว น่ากินข้าวปลาแกะ ของทอด ม้าแรงทอด ยำปูม้า น่ากินอ่ะ พี่เอาไข่พะโล้กับต้มมะระ ไข่พะโล้กับต้มมะระค่ะ นี่ค่ะ
รับข้าวเนาะ
ค่ะ ไปแกงแล้วสองอย่าง อะไรเอ่ยหมูทอด อืม ไก่ยงไก่ย่าง หอยนางรม ก๋วยเตี๋ยวแห้งโบราณ มีที่นั่งกินนะ ตำกระเทย ขนมครก น้ำมะพร้าวอยากกินห่อหมก รู้สึกตรงนี้จะมีห่อหมก หมกย่าง ยำขนมจีน
อยู่นอกน้ำ
อืม ตำแซ่บ แกงเห็ด อืม ของจีน โตเกียวอ่ะ กลับมาที่เดอะมอลล์บางกะปิก็ได้ของกินจากตะวันนามาเยอะแยะเลยประมาณนี้เนาะทุกคนอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ด้วย เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปขอบคุณทุกคนสวัสดีบ๊ายบายค่ะ